โอ้เสียงดิ้นพี่น้องเสียงดิ้นอยู่เอ้า ยังดิ้นอียังดิ้น ยังดิ้นวะ โอ้ ลงไปเอาปลาโอ้โหโอ้โห โอ้ โหเสียงดิ้นเสียงดิ้นพี่น้องเสียงดิ้น สวัสดีตอนแรกครับพี่น้องสวัสดีครับผม มื้อนี้ว่าจะพามาลงเบ็ดนี่ครับไม้นี่เคยมา บ่ได้มาโดนเลย แต่ก็มีแต่ห้อยเข้าเจ้าครับผมห้อยเข้าเจ้าใส่ มวยใส่แต่ผมครับเบ็ดเขาก็ใส่ให้กันนี่ครับห้อยไปแตกๆเลย บ่เป็นหยังครับพี่น้องหมานไผบ้านมันเนาะ ได้มากก็ต้องใส่ครับผม เดี๋ยวผมมีคลิปลงให้พี่น้องได้เบิ่ง คุณครับ ผมไม่ใส่นี่แหล้วครับใส่ย้อนย้อนย้อนมานี่ ย้อนย้อนไม่พุ่น แล้วก็สิไปใส่ส่วนพุ่นอีกประมาณสามสี่หลัง หมานว่าหมาน เดี๋ยวหูกันพี่น้องเพราะว่าห้อยเขากินหากินด้วยกันพี่น้องไม่หากินแต่แต่เฮา อันนี้ไม้ล่องจาก เขาเจ้ามาหาป่าข้างดำมาหาอย่างหมู่ละ ไม้ล่องจากด้วยพี่น้องนี่ น้ำกำลังขึ้นพี่น้อง เดี๋ยวมื้อเช้าพอกันครับพี่น้องเหยื่อบ่หอยเด้อนี่ นี่ช่วงนี้ ลมไม่วีเลยเหยื่อบ่หอยกันพี่น้อง ห้อยเขาเขาเจ้าใส่ใหม่ๆนี่แหละนี่เป็นไร แต่ผมจะเอาหอยมาลง ถือบ่ถือเดี๋ยวมื้ออื่นหูจัก มื้อเช้าพอกันครับพี่น้อง มื้อเช้าพอกันครับผม สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้องพยายามเบ็ดกันครับ หมู่บ้านลงเหยื่อหอยไว้ไปพี่น้อง ว่าจะ อากาศหนาวหนาว ปลายฝนต้นหนาวครับ ก่อนลอยกระทง โอ้ เราจะมีแต้มบ่พี่น้องไปลุยกัน หกขนาดได้พี่น้อง ลุยปลาได้ใส่ มันลุยหมองใส่ครับผม สามหลังแรก ไหนเนาะตีงคิงบ่ โอ้ย หากิน ย่านที่เนาะเสือกเนาะ โอ้ ไว้นี่ก่อนพี่น้อง ไป หากินยามแลง ยามหนาว หืม ขวดไปใส่วะ ขวดหายพี่น้อง ว้าย โอ้ เดี๋ยวถ้าพี่ดิ้นอยู่ แต่ทั้งพี่ที่ขวดมันหายไปใส่ เสือกอยู่ใส่เนาะ โอ้ย ขวดเสียวะ หืม นี่ผูบดีอยู่พี่น้อง อ้าวแล้วงาน เดี๋ยวเบิ่งทั้งพี่ก่อนพี่น้องทั้งพี่ดิ้นอยู่ โอ้ ปุ่น แต่ทั้งพี่ดิ้นอยู่พี่น้องปุ่น แต่ตอนนั้นขวดบ่ทันเห็นอยู่ นี่มาพี่บ่มันเกี่ยวกันบ่ โอ้อันนี้ขวดขวดหนึ่ง เดี๋ยวเด้อพี่น้อง มาลุ้นกันเบิ่ง มันไปยังไงมาจังได หืม โอ้ย พี่น้องเอ้ย โอ้ เจอยักษ์ใหญ่แล้ว ยักษ์ใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ย ใช่ได้ อู้ พี่น้อง อู้อ้วนงามจังวะ เบิ่งจ้าจ้าพี่น้องเบิ่งจ้าจ้า กินมา เดี๋ยวได้ลูกเดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวมันกินลึกวะ เดี๋ยวมันสิสะบัดพี่น้องสะบัดไอ้รุดเลยเด้ เดี๋ยว พี่น้องมันเป็นไร โอ้ปวดตับเลยวะ โอ้โห ดูดิพี่น้อง โอ้โหปวดตับเลย ลึกบ่ ตัดอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย ตัดเชือก ตัดเชือกอย่างเดียว หมานมันหมาน ไปพี่น้อง ไปพี่น้อง หลังพุ่นลากเบ็ดลงน้ำเลยครับเดี๋ยวคอยไปลงเอาพุ่นลากไปพุ่น เดี๋ยวกลับมาลงเอาไปพี่น้อง ยามพรุ่งนี้ก่อน มีหลุดแล้วครับลากเบ็ดลงน้ำ แจ้งแล้วมันสิแจ้งก่อน หลังหนึ่งหลังสองมันแล้วครับพี่น้อง น้ำหมอกลง หลังแหลกอยู่ใส่อยู่นี่วะ แม่นบ่ หืม เป็นไดขวดมีอาการบ่ โอ้ย ขวดขึ้นดึงอยู่โคกคุณ หืม คือดึงไปโคกคุณสิ หืม คือดึงกับกักแท้ พี่น้อง โอ้ หลุดครับผม หลุดพี่น้อง จิ้มลงหกๆเลยเลย โอ้เสียงดิ้นพี่น้องเสียงดิ้นอยู่เอ้า ยังดิ้นอีกยังดิ้น ยังดิ้นวะ เสียงดิ้นพี่น้อง เสียงดิ้นอีกแล้วเสียงดิ้นอีกแล้ว มาลุ้นกันมาลุ้นกัน ถิ่มลงหกๆเลยพี่น้องนี่ พูด เสียงดิ้นอยู่ เอาเอา ปลาดุกปลาคอวะปลาคอ ปลาคอพี่น้องปลาคอ อู้ใส่สวยเลยวะใส่ปน ใส่งามใส่งามอยู่ นี่พี่น้อง ใส่ปนใส่ปน เอาสำนีก็เอาพี่น้อง นี่ครับเบ็ดผมถิ่มไว้ หกหกก็สี่แหละพี่น้องน้ำมันขึ้น น้ำมันขึ้นปลาขึ้นมาน้ำ เก็บ เก็บก่อน ใส่กระสอบพี่น้องมันยังไม่ตาย เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยแล้วไปพี่น้อง เดี๋ยวจะพาลงน้ำ หลังนี้เป็นไง หลังนี้เป็นไง ดึงบ่ บอกมาอาการเป็นไงอาการ เอาไว้นี่ก่อนพี่น้อง จะมาเก็บ ไป แจ้งแล้วครับพี่น้องพูด บรรยากาศบ่อปลาเขาเจ้า นี่รถก็อยู่นี่ เดี๋ยวค่อยกลับมาลงเอาปลาครับพี่น้องมันลากเบ็ดอยู่กลางน้ำพุ่น นี่ค่อยมาหลุดหลังสุดท้ายน้ำกัน พุ่นมันลากเข้าไปพุ่น นี่ค่อยมาลงเอาปลา โอ้ยปลาข้างดำพี่น้อง พุ่นเป็นเพื่อนอยู่ เป็นไดลังนี่ เสือกย่าน เสือกย่านแล้วบ่คือดอกพี่น้องเอ้ย อืม เอาไว้ดีละ มองนี่ห้อยคนเล่นหมุนระยะเลยพูดโอ้ยปลาข้างดำ คนเล่นอยู่ปลาบัวแตกเบิด ไปพี่น้อง อยู่บ่ เสือก เบ็ดคันนี้มีอาการมีอาการ มีติงนี่พี่น้องนี่ มีติงอยู่ มีติงเด้อพี่น้องนี่ เสือกจังได โอ้โหโอ้โหโอ้โหพี่น้องโอ้โหโอ้ โอ้โหมีอาการ มีอาการ โอ้ปลาคอ นึกว่าปลาดุกครับผม นี่ครับ ใส่ปนอีกแล้ว ไม่รุดหรอบ่ โอ้ยัง เอา ใส่ปลาขอนตัวนี้ เอามาแล้วพี่น้อง มันขึ้นมาตัวสำนีก็ ดีละ มันคือเก่า ปาด เกือกขี้ต้มคักแต่ว่า เก็บเก็บปลาก่อนครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องเอา ใส่กำลังดื้อได้ครับนี่ ใส่กำลัง ดื้อกำลังหาว นี่พี่น้อง โอ้ตา ท่านที่หนาปลาดุกอยู่ เออเอานี่เว้ย พี่น้อง ไป เดี๋ยวจะมีดว่างๆคนมาเก็บเบ็ด น้ำลงบ่ ไปพี่น้อง โอ้ย หมื่น สามแต้มแล้ว หลังนี่ หลังนี่ขวดไปใส่วะโอ้ขวดอยู่พี่ เสือกย่านพี่น้องก็เสือกย่านนี่ หูเรื่อง ดังนี่ดิ ไหนเนาะ บ่คือดอก หลังนี้ก็ เบิ่งเสือกหูแล้วพี่น้อง ปลาถึงเดี๋ยวเบิ่งเสือกหูเลย เดี๋ยวพาไปลงไปเอาปลาโอ้โหโอ้โห โอ้เสียงดิ้นเสียงดิ้นพี่น้องเสียงดิ้น เอาเยอะเห็นนิ่งๆนี่ นี่ว่าบ่โดน ห่วย ดิ้นแห้งเถอะวะ หลุนด้วยกันแหละมั้ง หลุนด้วยกันละมั้งกับตัวนั้น โอ้หลุนด้วยกัน ปลาขอกด้วยกันแล้วนี่ นี่พี่น้อง ใส่เดียดเดียว ใส่เกลือดิพี่น้องนี่ใส่นี่ หลังสุดท้าย เบิดหรอบ่ แต้มที่เท่าไหร่ แต้มที่สี่ แต้มที่สี่พี่น้อง กินลึกบ่กินลึกป่าเลยเด้ โอ้กินลึกตัวนี้ป่าเลยพี่น้อง เดี๋ยวเอาไว้นี่ละเดี๋ยวค่อยประกูเอา เอา เดี๋ยวจะพาไปลงเอาปลาพี่น้อง พาไปลงพุ่น หมองมันลากเบ็ดลงไปละ มาลุ้นกันว่าตัวนั้นสิใหญ่บ่ กันลากเบ็ดลงไปจังซั่นนี่ ผมก็ว่าบ่น้อยแล้วไปพี่น้องไปลุ้นน้ำกัน ลิงสมัยพี่น้องลิงสมัย พูด โอ้มาอยู่นี่ละตัวนี้พูดหลายครับ พูด โอ้ต้นไม้แซ่อยู่พุ่น ลิงสมัยครับ มันมากินหมากไอ้ เป็นเพื่อนอยู่ มันมี มีปลาอยู่หรือมาอยู่นี่ครับพี่น้องลิงสมัย โอ้ยลงน้ำจะเด็กพี่น้องพี่น้องเอ้ย ไงทำไหนวะ เออ ลงน้ำจะเด็กแท้ โอ้ โอ้ยหลุด หลุดครับพี่น้องเสื้อขาด ปลาตัวนี้บ่หน่อยเลยนี่เสื้อขาดครับนี่ หลุดครับโอ้เสียดายครับ เสื้อขาดพี่น้องหลุด เอาเอาไว้ดีก่อน เลี้ยวแล้วครับพี่น้องเลี้ยวแล้ว โอ้ลงปน้ำมั้งคันนะ เสื้อขาดพี่น้อง โอ้บักใหญ่เลยตัวนี้ผมว่าแก้แค้นอยู่ เดี๋ยวรอจังหวะก็พี่น้องต้องเว้นระยะสัก โดนเติมละ ได้สี่แต้มครับมื้อนี้ สี่แต้มได้บักเอฟ บักเอฟมาแล้ว ปากกระสอบก่อน นี่ครับแต้มหนึ่ง พี่น้อง มันหมานเลยครับ หนึ่งแต้ม สองแต้ม ปลารุ่นนี้หลายหลาย สามแต้มนี่ ปลาหลายแห้งรุ่นนี้พี่น้อง แต้มสี่ มันหมานครับพี่น้อง นี่โฟกัส นี่ครับโฟกัสตัวนี้ จะได้ก็แล้วแต่พี่น้องฝากติดตามคลิปหน้าคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ถือว่าผ่านแล้วครับผ่านผ่านคลิปนี้ผ่าน อย่าลืมกดติดตามเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ปูอิสานนะครับครับผม ขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เข้ามารับชมครับผม สำหรับคลิปนี้กับบ่าวปูกับบ่มีหยังให้มีแต่ ใส่เบ็ดใส่กลางให้พี่น้องได้เบิ่งนี่ครับวิถีของคนหากินหาอยากเนาะพี่น้องเนาะ แต่ตัวนี้ก็พอแล้วอยู่พี่น้องนี่ ตัวหนึ่งก็ลากลงไปว่าหันลงน้ำว่าหันให้พี่น้องได้เบิ่งกัน รุดซ้ำพี่น้อง ไปแล้วครับคลิปนี้ พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ